สวัสดีครับพี่น้องครับ เฮามาบาโนพาพี่น้องมายำ ลอบ ไปครับไปเบิ่งกันว่า อ่าลอบเฮาสิซ้ำใดนะครับ หลังแรกนี่เห็นแล้วครับปลาขาวแน่นอนนะ เบิ่งแบบ ชัดๆนะครับมัน จังใดนะครับ ปลาขาวครับ <laughs> ปลาขาวคักๆนะครับ โอเค ยกเลยครับ โอ้ย ปวดโพ่ปวดโพ่หมกแตงพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ บัวหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ลอบมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งแบบจ๊ะๆนะครับโอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้โห <laughs> เฮ้ย ถือคักแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างมันครับ โอ้ย แอนแข็งแท้แล้ว แอนเทเลีย เฮ้ย เบิ้งครับเบิ้ง เนี่ยล้างคู่ก่อน โอ้น้ำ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  มาแล้วพี่น้อง โอ้เหียงเงียเต็ม เหียงเงียเต็มง่าเลย โอ้ เฮียงเนี่ย ฮักบ่ป่ะนี่พี่น้องเลย พูดนะ นะครับไปเท่ข้างบนครับ โอ้ โอ้เมื่อย <laughs> มันขามไปบ่ได้ครับมันค่าดังกัด ต้องขึ้นทางนี้ ไปเบิ้งครับไปเบิ้งบนโคกครับ โอ้ยพอใส่บน เออ นี่ ไหนพี่น้อง ปลาแดงครับ <laughs> ปลาแดงปลากด ปลาขาว โอเคอยู่โอเคอยู่ครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ หลังนี้บ่ปานใดครับ มันก็บ่ได้ถือสุหลังปานใดนะมัน ถ้ามันเข้าหลังหนึ่งเบิดแล้วมันก็หลังอื่นก็บ่ถือ <laughs> มันแล้วแต่ปลาสิไปทางใดนะครับแต่ว่าถือสุหลังนะครับบ่า โอ้หลังนี้ปลาแดง หลอดพลาสติกครับ โอ้ยปลาคอหน่อยพี่น้อง ตัวซ้ำนี่ บ่เอาครับ ปีนี้แย่อยู่บ่มีปลากดนะ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง นะครับ บนนี้จากมือเสาเลย <laughs> โอเค อันนี้บ่ได้เลือกให้พี่น้องเบิ่งว่ามีปลาอย่างแน่นะก็มีปลาขะแยงปลากดปลาแดง แก้มช้ำ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปต่อไปพี่น้องบอนูสิพาพี่น้องไป ใส่เบ็ดเล่าครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มัน น้ำถึงจุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวบอนูพาพี่น้องไป มวนน้ำกันครับอย่าลืมคลิปหน้านะพี่น้องครับ